มาค่ะ ได้เวลาเข้าครัวกับสมพรแล้วนะคะ วันนี้เป็นเมนูง่ายๆเลย ทอดปลาเค็มจ้า ปลาเค็มนะคะ ก่อนที่เราจะนำมาทอดนะคะ เราต้องไปล้างน้ำให้สะอาดก่อน เพราะว่าเวลาเขาตากแดดนะคะ จะมีแมลงวันมาเกาะมาตอมเยอะ ต้องล้างน้ำให้สะอาดจ้า นำมาทอดเลยจ้า ใส่น้ำมันนะคะ น้ำมันก็ต้องให้ร้อนนะคะ ใส่ปลาเค็ม ลงไปเลยจ้า ปลาเค็มนี่ก็ล้างน้ำ แล้วก็ บั้งนะคะ ทอดไปเรื่อยๆ เปิดไฟอ่อนๆ ปลาเค็มอันนี้นะคะ จะเป็นปลาจวด นี่นะคะ สามตัว ง่ายๆเลยจ้า กินกับข้าวต้ม ร้อนๆ กินกับข้าวสวย น้ำพริกแดง อร่อยมากๆเลย วันนี้ก็ นำเมนูง่ายๆมาฝากเพื่อนๆนะคะ ในการทอดปลาเค็มจ้า กลิ่นหอมมากเลยนะคะ ปลาเค็มทอด สมพรก็ชอบกินนะคะ อร่อยอร่อย ปลาจวดนะคะ ปลาเค็มนี้บาง ครั้งนะคะ เขาก็จะแบบใส่เกลือมาเยอะ ก็จะเค็ม สมพรก็เคยนะคะ ใช้น้ำตาล นำมาโรยนะคะ เวลาเราทอดเสร็จไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลปี๊บก็ดี น้ำตาลทรายก็ได้นะคะ ถ้าใครชอบแบบ มีรสหวานนิดๆนะคะ ปลาเค็ม ถ้าไม่เค็มเกินเราก็ไม่ต้องเติม ไม่ต้องใส่น้ำตาลก็ได้นะคะ สมพรเคยใช้น้ำตาลทรายเวลาทอดเสร็จ ก็นำมาโรยบนตัวปลาแล้วก็คลุกเคล้านะคะ กลับไปกลับมาให้มีรสหวานนิดๆก็จะอร่อยนะคะ กินกับข้าวต้มอร่อยมากๆเลย ปลาเค็มทอดจ้า หอมๆเหลืองๆ อร่อยๆนะคะ วันนี้ก็เป็นเมนูง่ายๆเลย ทอดแบบง่ายๆสบายๆนะคะ ปลาเค็มอย่างเดียวจ้า ก็นำมาให้เพื่อนได้รับชม นะคะ นี่นะคะ เราก็ค่อยๆกลับนะคะ ต้องให้เหลืองนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะเละ ปลาเค็มอันนี้ก็ไม่ค่อยแห้งเท่าไหร่นะคะ ก็จะใช้เวลาทอด นานนิดนึงนะคะ กลิ่นหอมมากเลย ปลาเค็มทอด ไม่ว่า ข้างบ้านทอดสมพรยังได้กินเลย ส่งกลิ่นไปไกลแล้วก็หอม ชวนให้น่ากินนะคะ นี่จะเริ่มที่จะเหลืองแล้วนะคะ กินกับข้าวสวยขยำน้ำพริกแดง สุดยอดเลยนะคะสำหรับปลาเค็มทอด ทอดให้เหลืองๆกรอบนิดๆ ใจเย็นๆนะคะ เมนูอร่อย ว่าไปนั่นแค่ปลาเค็มทอด จะอร่อยได้ไง หลายๆคนก็คงจะแบบว่า เนอะ แค่ปลาเค็ม แต่รับรองความอร่อยนะคะ ใครที่ชอบกินปลาเค็มก็จะรู้เลยว่า หอมมากๆเลย นี่จ้า เราก็ใช้ความเหลืองประมาณนี้ ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟ กินกับข้าวสวย ขยำน้ำพริกแดง อร่อยมากๆเลยจ้า วันนี้สมพรก็นำเมนูง่ายๆมาฝากเพื่อนๆนะคะ เห็นแล้วเพื่อนอาจจะน่ากินก็นำไปทำทอดทานดูนะคะ นี่เลยจ้า เมนูต่อไปจะเป็นอะไร อย่าลืมติดตามรับชมนะคะ พบกันใหม่จ้า สวัสดีค่ะ